สำหรับผมมันมันเรื่องแรกที่ให้เลยคือเรื่องยาเสพติดนะครับ
ครับ
ค่ะ
บอกแล้วยาเสพติดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเดินไปในทางเดียวกับเราได้
ครับ
ค่ะ
อันดับแรกคือยาเสพติดต้องเดินไปในทางขนานกันแล้วก็มามาคอสกันเนี่ยไม่ได้แต่เรามีหน้าที่ที่จะไปสอยผู้กระทำความผิดเข้ามาดำเนินคดีให้เด็ดขาด
ครับ ครับ ครับ
และตำรวจทุกคนห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดอันนี้เป็นเป็นนโยบายหลัก
ครับ ครับ
นโยบายที่สองที่ให้ก็คือการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง เราเป็นตำรวจเรามีหน้าที่ให้ประชาชนเขาอยู่อย่างเป็นสุขนะครับไม่ว่าจะ
ครับ
กินไม่ว่าจะนอนไม่ว่าจะกินเที่ยวอยู่ในพื้นที่นะเราต้องให้เขาเป็นสุขมากที่สุดที่ทำได้ผมจะให้นโยบายกับผู้บัญชา
ครับ
ผู้ใต้บัญชาเสมอในเรื่องของ ความผิดที่เกิดขึ้นในไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นคดีอุกฉกรรจ์เกิดต้องจับได้
ครับ ครับ
คดีกลุ่มที่สองคือคดีชีวิตร่างกายเกิดต้องจับได้
ครับ
ค่ะ
นะครับคดีทรัพย์ที่เกิดขึ้นมาเราจะต้องลด ลดโอกาสช่องโอกาสก็คือเพิ่ม ด่านตรวจให้มันมีการดูแลให้ทั่วถึงเพื่อไม่ให้มีคดีเกี่ยวกับทรัพย์มากขึ้น
ครับครับ
หรือรวมถึงให้สืบสวนเนี่ย ทำข้อมูลท้องถิ่นให้เพียงพอและย้อนเข้าไปจับเรื่องของแก๊งลักรถให้ได้ซึ่งที่ผ่านมาผมสามารถจับแก๊งลักรถในช่วงเดือนที่ผ่านมาได้ได้ได้อยู่ประมาณสักสามแก๊งแล้วก็แก๊งต่างๆเนี่ยก็ทำความผิดในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการจังหวัดชลบุรีแล้วก็จังหวัดกรุงเทพ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้มอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์เนี่ยย้อนกลับมาได้สัก ได้สักหลายสิบคันนะครับที่ทำ
โอ้ครับ
ค่ะ
มาที่ที่ดำเนินการไป
เราเราดูเป็นพื้นที่อย่างนี้น้องปาล์ม
ค่ะ
เท่าที่พี่ขับรถดูนะ
ค่ะ
ในพื้นที่สนเออสนร่มเกล้าเนี่ย
ร่มเกล้า
ส่วนใหญ่ประชาชนเนี่ยมักจะอยู่บนเขาเรียกบนแฟลต
บนแฟลต
มีแฟลตเป็นเป็นร้อยตึกเลยเนี่ย
เป็นเหมือนเคหะ
ครับ
แล้วมันดูใช่เป็นเคหะเป็นเคหะเคหะร่มเกล้าซึ่งถามว่า
ใช่ไหมเมื่อกี้ ค่ะ
มันดูแลยากนะกับกำลังพลที่มีอยู่แค่น้อยนิด
ค่ะ ใช่
แค่ร้อยสี่อย่างเงี้ยอย่างเจอตามแฟลตอาคารซึ่งลำบากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปเดินคงลำบากแล้วท่านมีวิธีบริหารจัดการตรงนี้ยังไงครับ
ตามตึก
ก็อย่างที่บอกครับก็ก็คืออย่างนี้ครับคนมันเยอะจริงเราไม่สามารถที่จะ เดิน สายตรวจไม่สามารถที่จะเดินเท้าหรือตั้งชุดไอไอสายตรวจได้ทั่วถึงแน่นอน
ครับ
ค่ะ
บอกเลยว่าเราไม่สามารถเราเอาอาสาเข้ามาช่วยแล้วก็อาจจะมีการซอยย่อยพื้นที่ลงไป
ครับ ครับ
โดยโครงการต่อไปเราจะทำโครงการ Together We Can
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ทุกคนทำได้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือประชาชนผมจะใช้วิธีตอนนี้ โครงการนี้เขียนเสร็จแล้วยี่สิบห้าเขตงานด้วยกันนะครับแบ่งพื้นที่เป็นยี่สิบห้าเขตแต่ละเขตเนี่ยจะมีผู้นำชุมชน
ครับ ครับ
จะมีกรรมการชุมชน
ครับ
ค่ะ
จะมีตำรวจหนึ่งนายเข้ามาอยู่หรือสองนายกำลังจัดสรรอยู่แล้วก็รวมถึงตำรวจบ้านเข้าไปอยู่ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคณะกรรมการที่เข้าไปดูแลพื้นที่ย่อยก็จะมีการเอ็กซเรย์พื้นที่ละเอียดมากขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าถ้าในกรณีที่ปัญหาแก้ไม่ได้ก็จะมีการ ติดต่อมาที่ ผู้กำกับหรือรองผู้กำกับมในการที่จะจัดกำลังชุดอื่นเข้าไป ร่วมแก้ปัญหาตรงนั้นด้วย
และอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าพื้นที่ร่มเกล้าเนี่ยคนก็เยอะการดูแลการดูแลประชาชนเนี่ยก็ลำบากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ท่านผู้กำกับเนี่ยฝากอะไรถึงประชาชนสักหน่อยดีกว่าไหมว่าจะร่วมมือร่วมใจกันยังไงที่จะช่วยเหลือกำลังพลตำรวจอะไรเงี้ยฝากถึงประชาชนกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ก็คือสำหรับประชาชนในพื้นที่นะครับผมผมเองเนี่ยเราทำงานเนี่ยเราคู่คู่ขนานกับประชาชนอยู่แล้วแล้วก็ยืนยันว่าตำรวจร่มเกล้าที่มีอยู่แค่หนึ่งร้อยสี่นายเนี่ยดำเนินการทำงานดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ครับ
ครับแหมก็ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องที่หนักหนานะครับพอสมควรทีนี้
ค่ะ
ช่องทางในการที่จะติดต่อกับทางผู้กำกับเองหรือสน.ร่มเกล้าเนี่ยนะครับมันต้องผ่านช่องทางในใดบ้างครับท่านครับ
คือคือสำหรับผมเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยผมอาจจะติดไว้ตามที่ต่างๆให้ประชาชนได้ได้ได้เห็นอยู่แล้วแล้วก็มีประชาชนที่ติดต่อตรงมาที่ผมก็มีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของสน.เราก็มีแล้วก็มีให้ดูในเว็บไซต์แล้วก็ติดต่อแจ้งเหตุเข้ามาได้หรือแจ้งปัญหาเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์สายตรงมีคนรับตลอดเวลาก็มีครับก็ก็ก็เชื่อว่า
ก็ถือว่าโทรหาผู้กำกับติดต่อได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็ได้ติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
โรงพักก็มาได้มีเบอร์โทรของโรงพักไหมครับโทษครับ
ครับ ครับ มีเบอร์โทรของโรงพักครับ
ครับมีเบอร์โทรของโรงพักแล้วก็จะมาที่โรงพักโดยได้โดยตรงก็ได้
ครับ
ก็มาได้
ครับ
ใช่ไหมครับ
เลยหลากหลายช่องทาง
ครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็สำหรับ เรื่องของการทำงานอย่างเมื่อกี้ที่เล่ามาให้ฟังเนี่ยประวัติการทำงานของท่านเนี่ยยาวมาก
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เยอะมากภารกิจต่างๆเยอะมาก
ครับ
อยากจะทราบถึงเรื่องของคติประจำใจดีกว่าในการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยยึดคติอะไรไว้ค่ะ
สำหรับผมเนี่ยผมผมอย่างที่บอกว่าผมไม่มีอะไรมากนะครับผม เราคนเราชีวิตเราเราทำวันต่อวันให้ดีที่สุดวันไหนที่เรานั่งอยู่แล้วเนี่ยใครมีปัญหาเราต้องแก้ให้ได้ถ้าแก้ไม่ได้เราต้องกลับไปเตรียมการที่จะแก้ต่อไปผมจะทำของผมก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับไม่มีอะไรที่มากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเหมือนคติที่เอ่อเรียกได้ว่าทำได้ทุกคนถ้าทำวันนี้ดีพรุ่งนี้ก็ต้องมาเสียใจในเมื่อวานอะไรอย่างนี้เนาะอืม
ครับ ครับ ใช่ครับก็ต้องถือว่าวันนี้เรามีโอกาสได้มาคุยกับผู้กำกับนะครับต้อง
ค่ะ
เอ่อรบกวนเวลาเท่านี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านพันตำรวจเอกพันธนะนุชนาถนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลร่มเกล้านะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าสาระดีๆนะคะยังมีรออยู่ในช่วงหน้ากับช่วงของฝากจากประชาชนสักครู่เดียวค่ะ และกลับมาสู่ช่วงของฝากจากประชาชนค่ะ
บริษัทกวางอิเล็กทรอนิกส์จำกัด หนึ่งในผู้นำทางด้านอุปกรณ์สื่อสารและเครื่องมือกู้ภัย ขอสนับสนุนการปฏิบัติงานในภารกิจต่างๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่าน เพื่อเกิดความผาสุกและก่อประโยชน์สูงสุดให้แก่พี่น้องประชาชนชาวไทยตลอดไป
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู และสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตาย มันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู และสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
และกลับมาสู่ช่วงของฝากจากประชาชนค่ะ และเช่นเคยค่ะ ตัวแทนจากบริษัทกวางอิเล็กทรอนิกส์จำกัด มามอบของที่ระลึกแก่สถานีตำรวจนครบาลร่มเกล้า เพื่อใช้ในภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อเกิดประโยชน์แก่ประชาชนต่อไปค่ะ
บริษัทกวางอิเล็กทรอนิกส์จำกัด หนึ่งในผู้นำทางด้านอุปกรณ์สื่อสารและเครื่องมือกู้ภัย ขอสนับสนุนการปฏิบัติงานในภารกิจต่างๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่าน เพื่อเกิดความผาสุกและก่อประโยชน์สูงสุดให้แก่พี่น้องประชาชนชาวไทยตลอดไป ดังนั้นจึงขอมอบอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ เพื่อไว้ใช้ในการสนับสนุนภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไป ประกอบด้วย หนึ่ง วิทยุสื่อสารมือถือเอลิโครุ่น ดี เจ เอ สิบ จำนวน หนึ่ง เครื่อง ผลิตจากวัสดุโพลิเมอร์ แข็งแรง ทนทาน นานต่อการใช้งาน สอง วิทยุสื่อสารมือถือแฮมเทครุ่น เอช ที จี หนึ่งเจ็ดสี่ จำนวน ห้า เครื่อง ลำโพง ห้าร้อย มิลลิวัตต์ ชัดเจนในทุกคำพูด และไม่พลาดทุกการได้ยิน สาม กระบองไฟกระพริบจำนวน สิบ อัน ทนทานกระทัดรัด สามารถใช้ยามฝนตกได้ สี่ เสื้อสะท้อนแสงจำนวน สิบ ตัว เพื่อเป็นการเพิ่มสวัสดิภาพให้แก่ผู้สวมใส่ในกรณีที่มีการปฏิบัติงานตามท้องถนน และอาคารที่ต่างๆ ผลิตจากเนื้อผ้าที่ได้มาตรฐาน
และในสัปดาห์หน้านะคะ รายการสน.ในดวงใจจะพาคุณผู้ชม ไปเยี่ยมชมการปฏิบัติหน้าที่ของพี่ๆตำรวจที่สนใด และปฏิบัติงานอะไร พูดคุยกันเรื่องอะไรเจาะลึกกันแบบสุดๆเลยค่ะ ต้องติดตามนะคะในรายการสน.ในดวงใจ ทางช่อง One Rescue ที วีเตือนภัยตามวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ และวันนี้ดิฉันนิชการชลนุรักษ์
และผมธนกิจจิตอารีรัตน์
เราสองคนและทีมงานขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู และสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา